สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านตลาดนาฬิกาจะมารีวิวนาฬิการุ่นพิเศษจากแบรนด์ MIDO นะครับ มีหน้าตาสวยงามมากๆเลยนะครับ สีสันสดใส แล้วก็มีเป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันเยอะนะครับ น่าใช้มากๆ จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนสวยที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นนาฬิกา MIDO OCEAN Star Decompression WORLDTIMER Special Edition นะครับ รหัสก็คือ M026.829.17.051.00 นะครับ เป็นนาฬิกาแนว Neo Vintage นะครับ ที่มีสีสันสดใส ในรุ่นนี้ทาง MIDO เขาก็ผลิตออกมา 2 สีนะครับ ก็คราวที่แล้วก็รีวิวสีน้ำเงินไปนะครับ ในวันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของสีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสีออกโทนดำส้มเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับ detail รายละเอียดของนาฬิกากันเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นนาฬิกาในกลุ่มของซีรีส์ Ocean Star นะครับ นาฬิการุ่นนี้จึงเป็นนาฬิกาที่ใส่ดำน้ำได้นะครับ ประสิทธิภาพการกันน้ำของรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 200 เมตรนะครับผม ภายในก็จะเป็นนาฬิการะบบ automatic นะครับ เป็น automatic Calibre 80 นะครับ เครื่องก็คือ ETA C07.661 25 Jewel แล้วก็มาพร้อมกับพิเศษของรุ่นนี้คือมาพร้อมกับฟังก์ชัน GMT นะครับ จะเป็นเข็มสีแดงที่อยู่บนหน้าปัดนะครับผมสามารถตั้งเป็นเวลาในระบบ 24 ชั่วโมงก็ได้ หรือตั้งเป็นเวลาต่างประเทศก็ได้นะครับผมการแสดงวันที่ที่ของเรือนนี้ก็อยู่ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกาตรงนี้นะครับ หน้าปัดนาฬิกาก็จะออกแบบมาเป็นลวดลายแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชัน decompression นะครับ ในสมัยก่อน MIDO ออกแบบลวดลายหน้าปัดแบบนี้มาสำหรับนาฬิกาที่ไว้ให้กับนักดำน้ำนะครับ เวลาเขากำลังจะขึ้นสู่ผิวน้ำเขาจะใช้ฟังก์ชันที่เป็นลวดลายด้านในนี้ในการประกอบการดำน้ำค่อยๆขึ้นผิวน้ำเพื่อความปลอดภัยนะครับผม รายละเอียดหน้าปัดที่เพิ่มเติมเข้ามาของรุ่นนี้นะครับเขาจะมีวงของเวลาในระบบ 24 ชั่วโมงเพิ่มเข้ามาเพื่อไว้สำหรับในการดูเวลาต่างประเทศได้นะครับ โดยขอบ bezel ของ Ocean Star รุ่นนี้จะเป็น ฟังก์ชันของเมืองต่างๆทั่วโลกนะครับไว้สำหรับในการเทียบดูเวลาต่างประเทศในแต่ละเมืองทั่วโลกนะครับผม ในรอบที่แล้วก็สาธิตวิธีการดูเวลา ของเมืองต่างๆทั่วโลกแล้วนะครับเดี๋ยวจะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เวลาก็คือ9 โมงนะครับ9นาฬิกานะครับเข็ม GMT จะชี้มาที่บริเวณเลข 9 อย่างนี้เนาะ ถ้าเราจะดูเวลาต่างประเทศก็ ให้อย่างเช่นเราอยู่ประเทศไทยนะฮะเราก็หาแบงคอกเนาะ ให้ไปตรงกับเข็ม GMT ของเรานะครับวิธีการดู นะครับ ขอบ bezel รุ่นนี้จะหมุนได้2ทิศทางนะครับเพื่อให้การสะดวกในการหมุนหา ดูเวลาต่างประเทศนะครับ นี่ครับแบงคอกตรงกับเข็ม GMT แล้วนะครับเราก็สามารถดูเวลาคร่าวๆนะ จุดนั้นบนหน้าของเมืองต่างๆทั่วโลกได้อย่างเช่นที่ลอนดอนนะครับ ลอนดอนก็จะอยู่ที่ ตี 2นะฮะที่ลอนดอนนะครับ ของเมืองไทย9โมงเช้านะฮะ หรือที่นิวยอร์กก็จะอยู่ที่ ประมาณ3ทุ่มนะครับผม หรือดูที่เมืองต่างๆได้นะครับ ก็สามารถเทียบกันอยู่ที่เมืองต่างทั่วโลกได้นะครับ อย่างที่ปักกิ่งก็จะอยู่ที่ 10 โมงนะครับลักษณะนี้ นาฬิกาก็จะเป็นนาฬิกาที่มีไซส์ ไม่ใหญ่มากนะครับก็จะเป็นไซส์กลางๆอยู่ที่ขนาด 40.5 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาของรุ่นนี้ก็ไม่หนามากเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ 13.43 มิลลิเมตร กระจกก็จะเป็นกระจก โค้งโดมนะครับเป็นคริสตัล sapphire กันรอยนะครับ ขอบก็เป็นขอบฟิล์มที่เป็น ชื่อเมืองต่างๆเนาะ ด้านข้างตัวเรือนก็จะเป็น ขอบขัดเงานะครับสเลดขัดเงาแบบนี้ เป็นประโยชน์ก็จะมีโลโก้ MIDO แบบ อักษรเขียนนะครับ มาดูที่ด้านหลังนาฬิกานะครับผม ด้านหลังนาฬิกาก็จะเป็นฝรั่งเกลียวนะครับพร้อมโลโก้นะครับผม พร้อมโลโก้ปลาดาวของ Ocean Star นะครับย้อนยุค นาฬิกาจะพร้อมกับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับสายเรซินสีดำนะครับพิมพ์ลาย แบบนี้ ลวดลายสวยงามครับสายก็เป็นสายแบบ Easy Clip นะครับถอดเปลี่ยนง่ายๆเพราะว่ารุ่นนี้เขาในชุดเขาก็จะมีแถมสายมา1เส้นนะครับนี่ครับเป็นสายสแตนเลสที่แถมมา เราสามารถเปลี่ยนเป็นสายสแตนเลสใส่ได้เลยนะครับ ง่ายๆครับผมวิธีการก็คือ นะครับเราจะปลดสายออกแล้วก็ดันตรงนี้ลงนะครับสายก็จะหลุดออกมาเลยนะครับแบบนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนสายสแตนเลสใส่นะฮะ เราก็ นำสายสแตนเลสของเรานะครับมานะครับแล้วก็ วางไปที่รูสายก่อนนะครับวิธีการนะครับแบบนี้ นะ แล้ววาง อีกฝั่งหนึ่งให้ขนานกับตัวหูสายแบบนี้นะครับจากนั้นก็เอานิ้วกดนะครับเดือยของสปริงบาร์พร้อมกับดันสายเข้าไปนิดหนึ่งนี่ครับมันก็จะเข้าล็อกนะครับใส่ง่ายมากเลยครับถอดใส่สายรุ่นนี้ นะครับเดี๋ยวจะลอง เปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับแบบนี้ นี่จะดันสายออกมานะครับถอดง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับโดยการวางสปริงบาร์ลงที่หูสายก่อนเนาะ แบบนี้แล้วก็ กด นะครับเดือยของสปริงบาร์ให้สปริงบาร์หดนะครับ แล้วเราก็พร้อมกับดันสายนาฬิกาเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้นาฬิกา เรือนสวยของเรานะครับ เป็นนาฬิกาสายสแตนเลสแนววินเทจสวยๆแบบนี้เนาะ นี่สวยไหมครับเวลาเปลี่ยนสายสแตนเลสแล้ว นี่ชัดไหมครับ นะฮะ ขึ้นข้อก็ยิ่งสวยงามนะครับรุ่นนี้ เวลาเป็นสายสแตนเลสก็ดูแบบคลาสสิก แล้วก็ดู ออกแนว แปลกตาดีนะครับโดยเฉพาะดีไซน์รุ่นนี้ก็สวยงามมากๆเป็นทุนอยู่แล้วยิ่งเข้ากับสายแบบนี้ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่นะครับเวลาเปลี่ยนเป็นสายสแตนเลส ท่านใดสนใจก็ติดต่อมายังร้านตลาดนาฬิกาได้นะครับรุ่นนี้ก็ราคาเท่ากันกับตัวหน้าปัดสีฟ้าก็คือราคาป้ายอยู่ที่ 44,000 บาทนะครับ ก็จะมีสายแถมให้1ชุดนะครับสินค้าก็จะรับประกันศูนย์1ปีนะ พร้อมกับคู่มือแล้วก็ใบรับประกันศูนย์ MIDO ประกันศูนย์2ปีนะครับ ประกันศูนย์บริษัท Swatch Group ประเทศไทยจำกัด2ปีเลยนะครับสำหรับนาฬิกา ชุดนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่านาฬิกาแนวนี้นะครับผลิตออกมา เป็นกรณีพิเศษนะครับถือเป็น Special Edition ที่น่าสะสมรุ่นหนึ่งนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 0850299992 ทาง LINE ID @TARADNALIKA นะครับผม สำหรับทางร้านตลาดนาฬิกาจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามตลาดนาฬิกา Channel ด้วยนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ